สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับอังคารที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ครับ 15:42 น.ครับ เป็นอันว่าพรุ่งนี้ confirm แน่นอนแล้วนะครับ เป็นมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับระหว่าง คุณอุ๊ หฤทัย ม่วงบุญศรีครับ ก็จะไป ปะทะนะครับดีเบตการเมืองกับไผ่ ดาวดินครับที่ ไทยรัฐทีวีนะครับถามตรงๆกับจอมขวัญนะครับ พรุ่งนี้ 4 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 17:15 น.ครับปูเสือ อยู่หน้าจอไทยรัฐทีวีหรือว่ามือถือให้พร้อมเลยนะครับโอ้โห ถูกคู่มากๆเลยนะครับอันนี้ก็ เป็น Facebook ของคุณอุนะครับเธอโพสต์เมื่อ53นาทีที่แล้วนะครับ confirm แล้วนะคะ confirm แล้วนะคะ รายการคุณจอมขวัญพบกับอุและน้องไผ่ ดาวดิน เวลา 17:15 น.แล้วพบกัน นะครับโอ้โหดูกองเชียร์นะครับ ตอกพิธีกรเลยค่ะ คุณอุอยู่หนึ่งโดนกรรมการก็ไม่หวั่น อ้าวรอชมพี่อุเชียร์เชียร์เชียร์ น่าจะเป็นอุกับคุณอุกับ ไอ้เปียบุตร ไอ้ไผ่กระจอกเกินไปโอ้โห เขาคงประกบคู่กันแล้วนะครับไม่น่าจะถูกคู่นะ กับไผ่ ดาวดินนี่แหละครับได้เสียเลยโอ้โห คนนี้บอกว่ารายการนี้มันเอียงคุณกูทำกันบ้านเยอะๆนะทั้งภาพนิ่งคลิป แคปหน้าจอเตรียมให้พร้อมนะครับ บอกว่าเอาแบบจอมขวัญคว่ำ คาจอเลยคุณอุ จัดให้หนักไปเลย ฝากจัดหนัก2 รุม 1สอนมวยหน่อยจัดหนักๆเป็นกำลังใจให้คุณอุพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ปูเสือเลยนะครับแฟนรายการนะฮะ คนกดไลค์ 3,700 แชร์ไป504ครับ พรุ่งนี้ไทยรัฐทีวี ถามตรงๆกับจอมขวัญครับถูกคู่สุดยอดมากอุ๊ หฤทัยกับ ไผ่ ดาวดินครับ 17:15 น.ครับ พรุ่งนี้ผมก็จะรอติดตามชมครับโอ้โห ซีดซาดนะครับซีดซาดมากระหว่างม็อบเสื้อเหลืองกับม็อบราษฎร 2563 ครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ